กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สามของรายการวิถีซองนะฮะ นะครับต่อมาฮะเมื่อกี้พูดถึงหนึ่งถึงสองแล้วนะฮะ ต่อมาเป็นรัชกาลที่สามนะครับมีการเรียกเจ้าจอมสองท่านในรัชกาลที่สอง นะครับว่าเจ้าคุณก็คือเจ้าจอมมารดาปรางใหญ่ นะแล้วก็เจ้าจอมมารดาศิลา ด้วยเหตุที่ว่าเป็นเชื้อสายราชนิกูลบางช้างทำให้เป็นเหตุเข้าใจผิดว่าเจ้าจอมมารดาของเจ้านายผู้ใหญ่เป็นเจ้าคุณครั้นถึงในสมัยรัชกาลที่สี่ครับทรงบัญญัติให้เรียกได้เฉพาะสตรีที่ทรงแต่งตั้งเอง นะจาก เอ่อเนื่องจากมีการเรียกกันอย่างแพร่หลายจนฟั่นเฟือนนะทรงบัญญัติชั้นเจ้าคุณราชนิกูลที่มีมาแล้วสามชั้นนะครับก็คือชั้นที่หนึ่งเนี่ย เป็นเจ้าคุณพระอัยยิกานะครับ ขออภัยเป็นเจ้าคุณพระอัยยิกานะฮะชั้นที่สองเนี่ยเป็นเจ้าคุณพระประพันธวงศ์ นะชั้นที่สามก็คือเป็นเจ้าคุณนะครับ ทั้งนี้เนี่ยนะฮะทรงได้ตั้งธิดาสมเด็จเจ้าพระยาองค์ใหญ่สามคนก็คือเจ้าคุณแข เจ้าคุณปุกแล้วก็เจ้าคุณหลุน นะครับแล้วก็ทรงตั้งธิดาสมเด็จเจ้าพระยาองค์น้อยที่เกิดจากท่านผู้หญิงสามคนก็คือเจ้าคุณนุ่ม เจ้าคุณเป้าเจ้าคุณลี่เจ้าคุณคลี่นะครับเจ้าคุณคลี่ นะชุดนี้เนี่ยนับเป็นเจ้าคุณชั้นที่สาม นะ ประมาณนี้ก่อนนะอาจจะงงๆนิดนึงเพราะทุกวันนี้อาจจะ ได้ยินกันน้อย นะครับได้ยินกันน้อยนะเดี๋ยวมาต่อในเบรกสุดท้ายครับว่าว่าว่าต่อมาเนี่ยจะมีอีกกี่ท่านอีกกี่เจ้าคุณกันนะในสมัยของรัชกาลที่ห้าครับพักสักครู่ครับ